ส่วนท่านที่มาแล้วเรียนเชิญทานข้าวต้ม
วันนี้ตรงกับวันที่
นะครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์นิมิต
สิบเอ็ดพฤศจิกายน
ขออนุญาต
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อย่าแป๊บนานนะท่านอาจารย์
ตรงกับวันอาทิตย์ ขณะนี้เราพาท่านมายังวัดบุหัวแหวน
ตรงหน้าป้ายใหญ่ๆตรงด้านหญ้าตรงนั้นก็จอดได้นะครับแล้วก็ด้านข้างศาลาตรงข้ามรถบัส
อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก และที่เห็นอยู่นี่คือ
ฝั่งนู้นก็ก็จอดได้
ทางขึ้น
นะครับ
ไปวัดบุหัวแหวน เมื่อเราเข้าประตูโรงเรียนในร้อย โรงเรียนเตรียมทหารในร้อยจปร
แต่ถ้าหากว่าจะเอารถจอดรถก็ลงไปลานจอด
จะ มาตามถนนสายนี้ นะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้า
ที่ตะวันออกลงข้างๆกุฏิหลวงปู่ตรงนี้นะครับ
วัด
มีลานจอดก็มีร่มนะครับ อาเชิญท่านผู้เจริญด้วยศรัทธาคณะผู้ใจบุญทุกท่านรับประทานข้าวต้ม เป็นข้าวต้มปลา ในตอนเช้ามื้อนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ร่วมพิธีต่างๆนะครับ เพราะขณะนี้ยังพอมีเวลาอยู่ที่จะให้ท่านได้ ประกอบธุระ ส่วนตัวนะครับ สำหรับห้องน้ำท่านที่มาใหม่ยังไม่ทราบ กาก็คือก่อนเพลจะเริ่มพิธีถวายหรือทอดกฐิน นะครับ หลังจากนั้นช่วงประมาณบ่ายก็จะทำพิธียก
จากประตูโรงเรียน
จัดของเก้าชั้น
เตรียมทหาร
นะครับ
เราจะมาตามถนน
ก็เรียนเชิญท่าน
สายนี้นะคะ
ที่เดินทางมาถึงแล้ว
จะขึ้นเนินเขาเล็กน้อย
อันดับแรกอยากให้ท่านได้ทานอาหารเช้ากันเสียก่อน
แล้วเราจะเห็นป้าย
นะครับกำจัดโรคหิว
วัดบุหัวแหวน
ให้หายไปเสียก่อนถ้าหากว่าเราไม่หิวซะแล้ว
สถานที่ ปฏิบัติธรรมสายกรรมฐานนะคะ
อาจจะทำอันใดก็ราบรื่น
ซึ่งเป็นประตูทางเข้าวัดค่ะวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่
นะครับ
สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ขนมตาลตัวนี้เป็นยังไง ขออนุญาตทั้งสองท่านเดี๋ยว
ขณะนี้เราพาท่านมายัง
เออเอาเก้าอี้นั่งตรงนี้
วัดบุหัวแหวนอำเภอบ้านนา
ที่มารับขนมตาลจะได้ไม่บังหน้าร้านขนมตาล
จังหวัดนครนายก ซึ่งจะมีการทอดกฐิน
แล้วรอ รอเหรอรอชิมอ่ารอชิมรอชิมได้เลยรอชิมนะรอชิมได้ก่อนนะฮะ
ในวันนี้ค่ะ
เออเจ้าภาพไอติมท่านบอกว่า ทานอาหารเสร็จแล้วมีไอติมอยู่ประมาณสี่ห้าถัง ช่วยกันทานหน่อยนะฮะแต่ถังหนึ่งเอาไว้ถวายพระคุณเจ้าอีกสี่ถังนี้ช่วยกันทานนะครับ ทานแต่ไอติมนะถังทานนะถังกับน้ำแข็งอยู่ในถังอย่าทานนะฮะ นะฮะ
ที่เห็นอยู่นี่คือประตูทางเข้าวัดนะคะ
ไอติมเจ้านี้หวานทุกทุกตักตักชั้นชิ้นไหนก็หวานแล้วก็อร่อย นะครับขอบคุณนะท่านเจ้าภาพคุณแม่ผู้ใจดีเป็นเจ้าภาพไอติมนะครับยังไม่ทราบนามท่านแน่นอนแต่วันนี้ท่านมากระซิบบอกว่าทานได้แล้ว
วัดบุหัวแหวนทำเลที่ตั้งจะตั้งอยู่บนเนินเขา
นะครับ ส่วนที่จะแพ็คกลับบ้านตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
มีการสร้าง พระเจดีย์ศรีนครนายก
ให้ทานซะก่อนนะครับ
อยู่บน เนินเขาค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ในบริเวณวัด บริเวณรอบๆวัดนะคะ จะเป็นเขตของทหารค่ะ จะเป็นเขตของโรงเรียนเตรียมทหาร และติดด้วยโรงเรียน ในร้อยนะคะจปรค่ะ เมื่อเราเดินเข้าประตูวัดมานะคะ เราจะเห็น ทางเข้าไป สู่ศาลานะคะ แล้วก็สู่เจดีย์ศรีนครนายกค่ะ
โลโล
โลโลขณะนี้นะครับเวลา แปดนาฬิกานะครับสามสิบนาที นะครับ ศิษยานุศิษย์นะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับวันนี้นะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ เพราะ เป็นวันทอดถวายมหากฐินด้วยแล้วก็เป็นวันที่ทางวัดบุหัวแหวนโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับจะทำการที่ยก ฉัตร ขึ้นบนยอดมหาเจดีย์ศรีนครนายกวันนี้นะครับ ยอดฉัตรนี้นะครับเป็นฉัตร เป็นฉัตรรูปดอกบัวซึ่งไม่เหมือนกับที่ไหนๆในโลกนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือศาลาซึ่งใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจค่ะ วันนี้จะมีการทอดกฐินนะคะเดี๋ยวเราจะมีการทอดกฐินภายในศาลาแห่งนี้นะคะ และข้างๆศาลาก็คือเจดีย์ศรีนครนายกค่ะ ซึ่งวันนี้จะทำการยกฉัตรนะคะซึ่งเป็นรูปดอกบัว ยังยอดพระเจดีย์ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือ ส่วนประกอบของยอดฉัตรค่ะ
พระมหาเจดีย์ศรีนครนายกนะครับ
ซึ่งประกอบด้วย รูปดอกบัวเป็นชั้นๆนะคะ
ก็เป็นที่ประจักษ์
จะประกอบกันด้วยทั้งหมด
ใช้เวลาการดำเนินงานโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
เก้าชั้นค่ะเป็นดอกบัวทั้งหมดเก้าดอก
เวลาแค่ปีเศษเท่านั้นเองนะครับ
ยอดจะเป็น นกประสูรค่ะ
ก็ใช้ทุนทรัพย์ก่อสร้างจำนวนมหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยบรรดาศิษยานุศิษย์แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติข้าบดีพ่อค้าประชาชนทั้งหลายได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับถึงจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะได้มีการฉลองใหญ่เพราะจะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ทุนทรัพย์ ทุนศรัทธาแรงใจแรงศรัทธาจากบรรดาท่านทั้งหลายนะครับที่เห็นประจักษ์แล้ว ว่าวัดบุหัวแหวนนั้นน่ะ ถือว่าก่อร่างสร้างตัวมาไม่ไม่กี่ปีมานี้เองตั้งแต่หลวงพ่อเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับได้รับอาราธนามาเป็น ผู้ป ครองที่นี่เป็นเจ้าวัดที่นี่ก็ได้ รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและก็รวดเร็วเป็นที่น่าแปลกใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งประจักษ์ วันนี้ ทุกสายทางก็จะหลั่งไหลมานะ รถจากสถานที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นรถราที่ท่านได้มาแล้วก็ให้จอดเป็นที่เป็นทางการเข้าออกจะค่อนข้างจะลำบากเพราะจะแน่นเข้ามาทุกทุกทุกเวลาทุกนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ
ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะคือยอดฉัตร
โอกาสดีมาถึงอย่างนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราพุทธศาสนิกชนรวมทั้งศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับจะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ซึ่ง จะประกอบ เป็นยอดนะคะและไปนำไปประดิษฐาน ณ บนยอดเจดีย์ศรีนครนายกในวันนี้นะคะ
ครับและก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ประกอบด้วย
เรื่องข้าวปลาอาหาร
ดอกบัวทั้งหมด
โภชนาการต่างๆจากมหาปากครั่งล้วนแล้วแต่เกิดจากศรัทธาของท่านทั้งนั้นนะครับที่นำมานะ
เก้าชั้นนะคะ ชั้นบนสุดจะเป็นตรีนพศูนย์ค่ะ
ท่านได้เอาข้าวปลาอาหารมาอำนวยความสะดวกมาให้แก่บรรดาแขกผู้มีเกียรติได้อิ่มท้องกันเพราะฉะนั้นคำว่า ไม่มีคำว่า อดอยากจะได้จะได้ไม่บังเกิดแก่ท่านนะ ในการครั้งนี้และในการครั้งต่อไปในอนาคตนะครับจะได้มั่งมีสีสุขไปอยู่ในภพภูมิที่ดีถ้าว่าละโลกนี้ไปแล้ว เป็นเรื่องที่ น่าอนุโมทนาน่าศรัทธานะครับ เพราะทุกคนที่มาในนี้นะครับก็ต้อง ห่อท้องมาด้วยทุกท่านทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ที่ท่าน ทั้งหมด ให้แม่ครัวก็ดีให้บรรดาเจ้าภาพที่นำข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงก็ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายๆในสังคมปัจจุบันนี้นะครับ บางท่านมาแต่เมื่อวานนี้บางเจ้าบางท่านก็มาแต่ตีสามตีสี่นะครับเพื่อจะทำให้เพื่อนรู้ด้วยกันให้ศาสนาทายาทด้วยกันได้อิ่มหมีมีมันเพื่อจะได้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องในการสร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านและก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่านด้วยนะครับ
โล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 
ขอกราบเรียนทุกท่านนะครับที่นำรถนะครับมานะครับขอให้หาสถานที่จอดอันควรนะครับกัลยาณมิตรมาก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลมหาศาลแล้วนะครับพอมาถึงที่วัดแล้วก็ทำใจให้สบายนะครับ
ไอ้น้อย
ทำใจให้สบาย
ไอ้บุตรมาป่ะ
ท่านใดยังไม่ได้รับประทานข้าวปลาอาหารก็ขอเชิญตักไปนะครับขอเชิญตามอัธยาศัย อ่า
แล้วก็บอกให้มานอนนี่ทำไมไม่มานอน
ท่านอาจารย์สุพิษ เดินไมค์มาหาหลวงปู่เนี่ยถึงไหม
จองไว้ให้แล้ว
ไม่กับท่านอาจารย์สุพิษเนี่ยของผมไม่ถึงครับ
ขณะนี้เรา
ไม่สายท่านอาจารย์สุพิษไม่ลอย
ได้มีพิธีบวงสรวงเทพยดานะคะ
ก็ถือว่าหลวงปู่วันนี้ได้เริ่มจุด
โดย
ธูปเทียนแล้วเดี๋ยวไปเริ่มพิธีบวงสรวงขอบคุณอาจารย์สุพิษครับ
หลวงพ่อ พระครูสมุกมลนะคะ เป็นผู้
ขณะนี้นะครับหลวงพ่อกำลัง
ทำพิธีในการ
ทำพิธี อัญเชิญ
บวงสรวงนะคะเทวดาค่ะ
เทพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะครับ ลงมาเป็นสักขีพยานมาประดิษฐานนะครับเพื่อจะทำให้พิธีในวันนี้ราบรื่นแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มีโชคมีชัยนะครับวันนี้ทุกท่านถ้าอยากจะร่วมพิธีกรรมก็ขอเชิญนะครับเดินดูสถานที่เดินดูมหาเจดีย์ไหว้พระ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือยอด ของพระเจดีย์ศรีนครนายกนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือเจดีย์ศรีนครนายกค่ะ วันนี้จะมีการทอดกฐิน แล้วก็จะมีการพิธี อัญเชิญยอดฉัตรขึ้นไปประดิษฐานณบนยอดเจดีย์ศรีนครนายกค่ะ ซึ่ง ยอดฉัตรนั้นจะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ที่เห็นนี่คือส่วนยอดของพระเจดีย์นะคะ ซึ่งจะ อัญเชิญฉัตรขึ้นไปประดิษฐานณยอดเจดีย์ศรีนครนายกในวันนี้นะคะ ขณะนี้นะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมุกมลกำลังประกอบพิธีบวงสรวงเทพพยดาอยู่นะคะทั้งสี่ทิศ ของรอบองค์พระเจดีย์ศรีนครนายกค่ะ
ยังปุญญา อามานุญาโวภิกขเวปัจจุเวตยาวิโวภิกขเว ขยาวระธัมมาสังขาราอัปมาเตนะสัมปาเตถาติ
ข
ทิฏฐิสมความของข้าพเจ้า อ่าน ขอสรรเสริญ คุณวีระสิยี่สิบ คุณประภาจิต คุณประภาเชิญ ไม่ไม่ไป คุณโดไปก็ทราบว่า เอเอาออกข้างนอกได้ไหม เปิ้ล ทิฏฐิเกตังทิฏฐิกมังทิฏฐิอ่าทิฏฐิกายะ นาง ทิฏฐิราภวิจัง เออ ราชัง
สัญญาณมาถึงเดี๋ยวต้องไม่ดึง กลางเครื่องมา
สัญญาณไกล
ภายในบริเวณกุฏิหลวงพ่อนะคะจะมีการออกร้าน ภายในกุฏิหลวงพ่อนะคะจะมีการออกร้านค้า มีศิษยานุศิษย์นำอาหารมาในพิธีทอดกฐินในวันนี้นะคะเป็นจำนวนหลายร้านนะคะ มีทั้งอาหารหวานอาหารคาวน้ำนะคะ
อะไรสอง อะไรอะไรที่สองสามสี่
บริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณกุฏิของหลวงพ่อนะคะ ขณะนี้นะคะเรานำท่านผู้ชมมายังศาลา ที่ใช้สำหรับประกอบศาสนกิจในวันนี้นะคะซึ่งจะมีการทอดกฐิน ในวันนี้นะคะเราจะเห็นว่ามีองค์กฐินนะคะและเจ้าภาพเป็นจำนวนมาก นะคะทั้งในเขตกรุงเทพมหานครในเขตนครนายกเขตรังสิตนะคะ ขณะนี้ภายนอกนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังบวงสรวงเทพยดานะคะเรามา ชมบรรยากาศภายในศาลานะคะ สำหรับใช้เป็นสถานที่เตรียมงานในการทอดในการทำพิธีทอดกฐินในครั้งนี้ค่ะ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลัง ชมภายในศาลานะคะที่เราจะใช้ประกอบพิธีทอดกฐินณวัดบุหัวแหวนอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ขณะนี้ภายนอกศาลานะคะคณะศิษยานุศิษย์นะคะได้ร่วมพิธีกับหลวงพ่อในการ บวงสรวงอัญเชิญเทพยดา นะคะมาร่วมอนุโมทนาในการยกฉัตร ขึ้นณยอดเจดีย์ศรีนครนายกในวันนี้ค่ะ
เอาให้พลึบให้พลับให้เต็ม อยู่ที่ขันก็ใส่พานครูครับ เอ่อใส่พานครูที่ขัน